You belong to me in the gold. Come and play with me in my dreams, and we'll count stars in the way that I hold your pole. I just know you'll come by. I just know you'll come by. Da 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 da. วันที่หมุนเวียนพัง ทำให้ฉันได้เจอ เธอกับโลกใบใหม่ โลกที่ฉันไม่เคยพบเจอ
โอบล้อมกันไปนะคะสามครั้งนะคะ โดยช่วงนี้นะคะก็เป็น โดยคุณครูอรวรรณอมรานนท์นะคะเป็นผู้เชิญ ขันหมากตามประเพณีนะคะ นะคะในงานพิธีในวันนี้นะคะ เงินสดจำนวน 2,229,999 บาท ทองรูปพรรณ20 บาท และแหวนเพชร2 วงนะคะ ขอเสียงปรบมือเพื่อแสดงความยินดีกับครอบครัวชัยศรีด้วยค่ะ
มาขอแต่งงานครับ
มาขอแต่งงานแล้วเจ้าสาวก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าขอแต่งงานลองบอกตะโกนบอกก็ที่ก็อยู่บนหอคอยลองตะโกนบอกเขาที่ว่าจะบอกเขาว่าไง
แคทเจ้าบ่าวมารับแล้วนะ
เจ้าสาวไม่ได้ยินเจ้าสาวไม่ได้ยิน
แคทเจ้าบ่าวมารับแล้วนะ
โอ้เจ้าบ่าวมารับแล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะลงมาหา
ครับ ก็ มั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าผมก็รักแคทที่สุดอยู่แล้วครับ
รักแคทที่สุดแคทไม่ได้ยินนะเหมือนพูดเหมือนเสียงกระซิบเนาะเพราะแคทเขาอยู่บนหอคอยสูงมากเลยตะโกนดังๆที่ว่า
ผมรักแคทที่สุดในโลกเลยครับ
แคทได้ยินไหมอ้าวอีกสักทีแล้วแคทไม่ได้ยิน
ผมรักแคทที่สุดในโลกเลยครับ
โอ้แคทได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้วเสียงตบมือข้างในดังๆค่ะอ๋อแคทได้ยินแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เจ้าบ่าว ขอขมาพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ของเราให้กำเนิดเกิดมาให้การศึกษาเลี้ยงดูให้ความรักให้ความรู้พระคุณพ่อแม่สร้างลูกให้เป็นคน กราบพร้อมกัน5 ครั้ง เป็นเมียผัวครองคู่พิสมัย เป็นหนึ่งเดียวรวมชีวิตครองบ้านคู่อยู่จีรัง ให้อยู่เย็นเป็น คุณพ่อคุณแม่ของ ค่ะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะคะ มาตักน้ำ ตักน้ำพระพุทธมนต์นะคะประทานพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะในช่วงพิธีน้ำพระพุทธมนต์และประทานพรให้กับ เจ้าสาวแสนสวยของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่คุณฐิติชญาอภัยจิตนะคะ เกิดที่บ้านหนองรีตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นบุตรคนโต ในพี่น้องสองคนของคุณพ่อชูศักดิ์คุณแม่ละเอียดอภัยจิตนะคะการศึกษาจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ จบระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสมุทรปราการนะคะปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ปรบมือเพื่อแสดงความยินดีกับครอบครัวอภัยจิตและครอบครัวบวรชาติในโอกาสนี้ค่ะ
มาลงพลังให้เราได้สู้กัน
มารีน้อยห้อยสองบ่าเป็นมาลัย เพื่อเตือนใจให้ทั้งคู่ได้รู้หนา ถึงภาระ จะหนักแสนแน่นอุรา จงฟันฝ่าบากบั่น อย่าหวั่นใจค่ะ
กันใช้ชีวิตที่มีด้วยความเข้าใจและแบ่งปัน
แสงเทียนทองส่องสว่างกลางราตรี เทียนเล่มนี้ส่งชีวิตคู่บ่าวสาวจงรุ่งโรจน์แจ่มจรัสและยืนยาวชีวิต ค่ะขอเสียงประมือเป็นกำลังใจให้กับคู่บ่าวสาวที่ได้จุดเทียนมงคล แสงสว่างให้กับคู่บ่าวสาว
ผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมาย ให้ทำหน้าที่อันเป็นมงคลยิ่ง แก่คู่บ่าวสาวในครั้งนี้ ขอให้ความปรารถนาดีของผม และภรรยา ได้เป็นขวัญและกำลังใจ ให้คู่สมรสทั้งสอง ให้ครองรักครองสุขกันชั่วกาลนาน เพราะฉะนั้นก็ขอให้เธอทั้งสองได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ สร้างสรรค์ไว้ให้ด้วย ขอให้มั่นคง ในความรัก ที่เรามีอยู่เพื่อช่วยกันสร้างครอบครัวของเราให้เจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคารพนับถือได้คุ้มครอง และดลบันดาลให้ชีวิตสมรสของปิติมาและ ธนวัฒน์ ได้ เจริญรุ่งเรืองสมกับที่คุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายได้ตั้งความปรารถนาไว้ ชั่วกาลนานครับขอขอบ สวัสดีครับ
ครับผม ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของ คุณครูสำเภา คุณครูมรณีนะครับซึ่งเป็น มารดาบิดาของเจ้าบ่าวนะครับ เมื่อกี้ที่ท่านนายแพทย์ ท่านได้กล่าวไปเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็อยากฝากให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับให้นำไปเอาเป็นตัวอย่างครับ ครับก็ ในฐานะของผู้บังคับบัญชานะครับของ พี่มรณีพี่สำเภานะครับซึ่งเป็นบิดามารดาของ เจ้าบ่าว ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่มาวันนี้นะครับ มีความสุขนะครับในการ มาแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ แล้วก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ จงรักกันนานๆนะครับ ตราบชั่วลูกชั่วหลานนะครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านตรีวิทย์สุทธศรีเมธีชัยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแช่ไม้เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ก็ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับให้เกียรติ มาในงานวันนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ก็ขออวยพรให้ หลานทั้งสอง จงประสบแต่โชคดี ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้ง ญาติฝ่ายหญิงฝ่ายชายขอให้ประสบแต่โชคดีทุกๆราตรีการเทินนะครับขอขอบคุณครับ
ครับกราบสวัสดีประธาน แขกผู้มีเกียรติทุกคนและประธานในพิธีก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานมงคลในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อแม่เจ้าสาวคุณแม่ละเอียดคุณพ่อชูศักดิ์ครับและที่ลืมไม่ได้เลยคือ คุณแม่มาลินีและคุณพ่อสำเภาครับ งานนี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆและผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจนะครับที่มาเป็นสักขีพยานของสองเรา ก็ ท้ายนี้ก็ ขอให้อำนาจคุณศรีพระคุณศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน มีความสุขความเจริญและ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณแขกทุกๆคน ที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนนางรองด้วยกันนะคะก็ถามว่าเคยรู้จักกันมาบ้างไหมนะคะ เคยรู้จักกันมาแล้วนะคะแอบดูกันมาพอสมควรอยากถามเจ้าบ่าวว่าเจ้าสาวมีอะไรดี ที่เราประทับใจแล้วก็ที่จะเลือกเขาเป็นแม่ที่ดีของลูกในอนาคตว่าเขามีอะไรดีและประทับใจอะไรเขานะคะ
มันแดงใช่ไหม
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าสาว
ซูมตัวไหนพี่
อย่างมากเลยก็ตั้งแต่เจอครั้งแรกเจ้าสาวเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ สิ่งที่ชอบคือเจ้าสาวเป็นคนรักครอบครัว รักพี่น้องเพื่อนฝูงนะนิสัยดีครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้เรามีวันนี้ครับขอบคุณครับ
เขามีอะไรที่เราประทับใจจนตัดสินใจให้เขาได้ดูแลชีวิตของเรานะคะ
<laughs> ก็ สิ่งที่ประทับใจนะคะ อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาไปตลอดนะคะ ว่าจะไปไหนทำอะไรก็จะมีเขาเคียงข้างอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ เราก็ผ่านกันมา ต่างๆมากมายนะคะ ก็ ความประทับใจ ของเขา ที่มีนะคะ ก็คือ เขาเป็นคนดูแลเราได้อะค่ะ ดูแลเราดีมากๆคนหนึ่ง ซึ่ง พอๆกับพ่อกับแม่ของเรา อีก <laughs> <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณเขาในวันนี้นะคะ ที่เรา ได้มา เคียงคู่กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เค้กมงคลนำโชคโฉลกสี เป็นเค้กที่มอบจากใจสายใยสอง ขอความรักจงมั่นคงและสมปอง เทพคุ้มครองส่งผลช่วยอำนวยชัยค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะ ในการตัดเค้กมงคลชีวิตของคู่บ่าวสาวในช่วงนี้นะคะ เจ้าสาวจะป้อนเค้กเจ้าบ่าวก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นแม่บ้านจะต้องปฏิบัติสามีหาอาหารให้กับสามีนะคะ ก่อนนอนทุกวัน7 วันแรกตามประเพณีก็จะกราบเท้าสามีก่อนนอนทุกวันนะคะ จนกว่าจะครบ7 วัน ก็จะทำให้ชีวิตของความรักราบรื่นเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองไหลมาเทมา แล้วก็มั่งมีสีสุขในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความ ผูกพันนะคะที่จะมอบความหวานนะคะจากขนมหรืออาหารหวานมื้อแรกแห่งความรักที่เขาทั้งสองได้ประคับประคองกันมาจนถึงฝั่งฝันแห่งความสำเร็จมาถึงวันที่เขารอคอยในค่ำคืนนี้นะคะ ความหวานของขนมในค่ำคืนนี้อาจจะไม่หวานเท่ากับหัวใจทั้งสองที่มอบให้กับกันและกัน 1 2 3 ค่ะ โอ้ เราได้แล้วนะคะ เพื่อนเจ้าสาวนะคะที่จะเป็นคู่ต่อไป ก็ขอให้เธอโชคดีนะคะ ในค่ำคืนนี้โชคดีแล้วกลับไปก็โชคดีแล้วหวังว่าพิธีกรจะได้ไปงานของใบเตยด้วยนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับใบเตยค่ะ ค่ะทุกอย่างจะต้องอยู่ในความต้องการและความพอใจและที่จะให้ผู้มีเกียรติได้ชมได้นะคะ ถามว่าได้ไหมคะ ให้หอมแก้มกันได้ไหมคะ แต่ว่า พิธีกรต้องถามความต้องการว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ให้หอมเจ้าสาวก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นคนนุ่มนวลนะคะ เจ้าบ่าวจะต้องให้ความอบอุ่นแก่เจ้าสาวก่อนนะคะ ค่ะ เลยค่ะ กล้องจับไว้ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวในโอกาสนี้ด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักความผูกพันนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะต้องเป็นสามีภรรยา เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวบ้างนะคะ อันนี้ก็เพียงแค่เป็นไตเติ้ลเป็นตัวอย่างว่าเขาทั้งคู่จะครองรักกันตราบนิรันดร์นะคะ และครองรักกันยืนยาวตลอดไปค่ะ ค่ะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้